สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับมื้อนี้มาตามแนวทางปู่กลางแพนะครับนี่ครับว่าสึกแล้วครับพี่น้อง แต่ก็เลยมาตามหาเราตามจนเจอจริง ๆ นะครับ พี่ครับอยู่ป่าอ้อยป่าหยังพี่ครับ พี่น้อง แต่ส่วนตัวเลขเราก็คือเก่าแหละครับ แต่ว่าเราฝันดีว่าฝันดีคักๆนะครับ พี่น้อง ฝากส่องน้ำด้วยนะครับเด้อโชคชัย Channel นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ไปฟังนำกันพี่น้อง
ดีเด้อโอ้ยมาอีก
สวัสดีครับปู่
สวัสดีค่ะ
สุดใหม่เด้อบาทนี่สุดใหม่อีกบาทนี่
ยปู่ตามหาจนเจอมายาก
เอาว่า
ตาม
มา
ดียู
จนเจอ
อยู่ในอยู่เลิกคักแท้
ทูบเบอร์ FC ทุกคนคือเก่าล่ะมาอีกสุดเนี่ย
คือตามหายากโพด
กำลังว่าสิหลับอีกเด้อบางนึงหั่นน่ะ
เอา
อากาศดีไหมมันครึ้มฝนตกนี่มันก็นั่นเนาะมันก็
เอา ขอบ่โดนดอกจังหลับ
หนังท้องตึงหนังตากระย่านเพิ่งกินข้าวกับวันนี้ไปบางนึงหั่นน่ะเนี่ยว่าสินั่งหลับจักหน่อยว่าซั่น
ปาดกินข้าวกับพริกป่น
ฮะ กินข้าวกับพริก
กับอันกระเทียม
ป่นกับกระเทียม
จิ้มกันม่วนม่วนแซ่บแซ่บหวานก็หวาน
ห่วย กินวิธี
แสดงว่าอาหารโปรดเป็นซี่บ่ปู่
นี่แห้งหวานคักเด้อเนี่ย
อาหารปูตัวนี้
กินหน่อยหวานหน่อยกินหลายหวานหลาย
ผลไม้นางงามตัวนี้
ที่มัน
ที่ออกมาสิเอิ้นปู่พี่บ่ครับเปลี่ยน
จานสาม ตาหรือที่เสี่ยงสามตาหรืออีทิศสามตา
เฮ้สิเอิ้นปู่ฤาษีบ่
ปู่ฤาษี
ปู่ฤาษี
เอาปู่ฤาษีดีกว่า ติดต่อโดยตรง
แม่นปู่ฤาษีสามตา
ปู่ฤาษีสามตานะครับเปลี่ยน
จ้า เอาแบบนี้
ปู่ฤาษีสามตา
ไปเลยครับเพราะว่าเขาซื้อมาแล้ว
ฝันดีดี
ฝันดีดีว่าซั่น
ขึ้นแล้วก็ฝันเลยฝันปู่ฤาษีตาไฟผู้ควายนำมาส่งลูกส่งหลาน
อืม
เราดีตน
จ้า
นั่งเคียงกันเลยขนาดสิกไปเป็นฆราวาสแล้วฝันยังห่มเหลือง คือเก่าอยู่
จ้า
บ่แม่นนี่แม่นเถนี่ยังเป็นพระเต็มตัวสังฆาพาดบ้าอย่างดีพุ่นน่ะ
โอ
ได้ฟัน
้
ในฝันน่ะนั่ง้คู่กับปู่ฤาษีตาไฟเลย
โอ
อืม
ไอ้ตน แล้วก็มีโอ้ยคนก็เต็มอยู่เนี่ยทั้งผู้เฒ่าผู้โทเล็กน้อยคนหนุ่มสาวเต็มเป็นเมืองหนึ่งเลยอยู่เนี่ย
เพราะเป็นบ้านเมืองของข้าเจ้า
ว่า ว้ายวันเมียงบางบทเลยอยู่เนี่ย เต็มเลย
โอ้ยยังสิบ่แม่นบ่ปู่
พากันดีใจแซวแซวมาอยู่น้ำบ่ท่าน
อยู่นี่บ่ปู่
อยู่นี่เลย
อยู่นี่บ่ครับ
แม่นสถานีที่นี่เลย แต่ว่าบ่บ้อกพิกัดบอกว่าอยู่ไส
โอ
บ่แม่นสิ
จ้า
สุดนี่
ไปไสพุ่นน่ะ ตาราง
ล่างกับจอมปลวกบักไงนี่มันบ่อีหลีเติมนอนบ่ได้อยู่เนี่ย
คันผู้จังเนืองเข้ามาบ่ถึงเด้อพี่น้อง มายาก
แต่ว่าคันจะเข้ามาแต่ว่าเดี๋ยวนี้แบตเบิดทั่ว
ว่าอยู่โทรหาบ่ติด
ว่าอยู่โทรหาบ่ได้
ถามไปยูทูบเบอร์เด้อผู้จะเข้ามาน่ะกับตอนนี้แบตเบิดทั้งสองเครื่องเลย
ฝันดีฝันว่าจังได
ฝันว่าจังไหนจ้ะ
ฝันได้แนวเลขหรือแนวทางบ่ครับ
ก่อนที่ไปปูบอกให้ลงอีกเลยท่านลงอีกลูกลงอีกก็ท่านว่าลงมันก็คักเลยเราสิไปลงอย่างไรแต่ปูตอนนี้
แนวทางตัวใดครับ
FC กับพอแห้งเราทั้งง่วงอย่างว่าท่านดอก
อืม
ผู้ใดบุญหลายมันจะรวยหลายผู้ใดบุญน้อยรวยน้อยผู้ใดบ่มีบุญบ่ให้มันถึกเลยท่านว่ากับผู้ใด
บ่ได้ อืม
ขี้สอต่อแล้วขี้โกง ให้มันจิบหายไว้วอดเบิดตะคุณเลยระวังสิบ่ต้องตัดเด้ออันนี้ ลงไปรถ บ่สิไปแล้วลงตัวไหนล่ะปู เอ้า 050 เลยเด้ลืมแล้วบ่ซั่นละว่าน่ะ
050
เออ
ตัวบ่เว้าหาดู
เออ ตั้งแต่ฝันได้ดูนก่อนสิใหญ่มาอยู่พุ่นเนาะ
เรามาย้ำตัวเก่าตัวนี้
ก่อนมัน685น่ะ
แม่น
เออมันบ่ออกเด้แม่นบ่มันออกลาวพุ่นเด้ข้างๆแพ้
ได้ลงอยู่
เออเออ
ปู่มาย้ำตัวนี้
เออ
ปู่มาย้ำตัวเก่า
ตัวใดก็
050ลงไปลูกลงไปเพิ่มไปว่าซั่นมันคือลงหลายเด้อปู่เออตอนนี้ก็บ่แฮงแล้วเอารถนะผู้ใดบุญหลายก็สิได้ลงไปรถตัวใดก็ได้ว่าซั่นเออมื้ออื่นปู่สิย้ำยังย้ำอีกมื้ออื่น31ปู่สิมาอีกระวังสิเห็นบ่เห็นบ่อันตอนอยู่แพน่ะตอนเราสิไปน่ะ
อืม
ศูนย์มาแฮงคักๆน่ะวันที่31กูกลับมาใหม่น่ะนั่นล่ะ <coughs> ยังได้ย้ายพุ่นมา
ยังยืนยัน
นำลูกนำหลานมา
อยู่วันที่31
อดีตชาติเคยเป็นลูกชายเรา
อ๋อเป็นไปได้บ่31นั่นเราคือเว้าจังซั่น
เอากับมื้ออื่นเนี่ย31เราสิมาอันนี้บ่ฮู้เด้อตั้งแต่ขี่รถเป็นขึ้นภูก็ยังบ่ฮู้เด้อ
แต่ว่าวันที่31ปู่เขาคุ้ยสิมาอีก
เออ
ครับ
เราสิมาหาอีกแต่ว่ามื้อคืนเราก็มาเข้าฝันดูแต่หากบ่สามารถเป็นทางการเออบ่ทันมาวืบแบบวืบให้ผู้ลูกนี่ดับสติซะนะ
ครับ
เออเรามาวูบดับสติแม่นละ
เอาให้ถามแน่บัดนี้ได้เป็นร่างทรงบ่
บ่ได้เป็นร่างทรงร่างหยังเด้อ
อืม
เออบ่ได้เป็นร่างทรงเดี๋ยวนี้เว้าได้แล้ว
แต่ว่ายามปู่เพิ่นสิมาเพิ่นหยังมาหาโลด
มาโลด
บ่รู้สึก
เพิ่นนำคุ้มครองมาแต่ใดเนี่ยเออตั้งแต่อดีตชาติแล้วเคยเป็นลูกเพิ่น
ครับ
อืมแล้วเพิ่นปรารถนาเป็นพุทธภูมิพุ่นน่ะ
อืม
ปู่ฤาษีตาไฟนี่พระปัจเจกตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพุ่นน่ะแต่ว่างเว้นจากพระพุทธเจ้าในโลกใบนี้บ่หลังพระศรีอานเฮ้ยสิแม่นหลังพระเทวทัตพุ่นก็บ่จักเทวทัตนี่เป็นพระปัจเจกอยู่เด้พระเทวทัต
มีตัวใดแน่บัดนี้ปู่
เออตัวมาเอาปากกาแดงมาโลด
โอ้เล่าปากกาแดงด้วย
เออปากกาแดงมาเลยจึงครึ่งรถ
เราสิเขียน
เราเขียนให้
เออ
เอา
เขียนให้กับมือแล้วมันค่อยโซ่ค่อยมัน
นิมนต์ปู่ฤาษีตาไฟเขียนให้นะครับ
เออค่อยโซ่ค่อยมัน
ครับ
อันบ่แม่นไล่นิ้วมือละไล่จังซี่จ้างก็บ่โซกบ่มัน
เอาฟังเอาเด้อพี่น้อง
บ้านนี่
เออ
มันเป็นมานเฮา
เอามาตั้งงวดที่ลงวันที่27พร้อมแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะ
เออ
จ้า
สรุปเลย
สรุปเลย เพราะว่าวันที่30แล้ว
ปู่ให้เลขแล้วปู่กับนิมิตดีเด้อครับ พี่น้อง ปู่ฤาษีตาไฟเอิ้นปู่คือเก่าแล้วเนาะปู่
เอาตามถนัดโลด
ครับ
ปู่ฤาษี
ปู่ฤาษีสามตาเนาะ
แม่นปู่ฤาษี
ปู่ฤาษีสามตา
บาดนี้เรามาให้ย้ำลงไปลูกลงไปให้บุญหลายกับผู้นั้นรวยว่าซั่นเออ
ตัวปู่มาย้
เออ
โอ้ ตัวใหญ่เมืองเกิ้ง
ตัวย่ำตัวเน้นเพื่อนน่ะตัวได้ล่ะครับ
กำลังสิโซ่
เว้านำแหน่จ้าเฮือบ่ให้เว้า
อย่าให้เว้ารู้ให้เถาะเห็นบ่
เนี่ย
เอาเบอร์ใส่น้ำเลยจ้าเบอร์
เอาเบอร์
เอ้ยบ่
เบอร์จ้าเบอร์
เบอร์โทร
โอ้เบอร์เตี้ยโอ้ย
เผลอบ่ได้ดิ
บ่ได้เพียไว้เว้ยแม่นแม่น
ได้อยู่ดอกซ้ำนั่น
063 909อยู่เนาะ
ห้วยลืมเลยแหละแหม่
909 9 8 1 2 3 4 5 6 7 8 9 8 1 9ที่เราบ่ได้ท้องดูหลายอ่ะ ถูกต้องเลยบาดนี่
ครบ10ตัวไป
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครบแล้ว ครบแล้วนั่นอยู่ดอกเบอร์นี่ล่ะ แท้ๆทั่วๆเลยล่ะ เนี่ยปูให้ลง
ฮะ
ปูให้ลง
ผู้ให้ย่ำตัว
ลงไปลูกลงไปสั้นแล้วว่าลงไปอีก
050
เอานิ่งๆเนี่ยค่ะ
ลงไปอีกก็ว่า ตอนนี้ก็หลายแล้วปูว่าคือให้ลงโพดลงโพดแท้ FC งงเบิดแล้วสนอกงงเบิดประเทศแล้วสนอกฮอดประเทศรอกกักแล้วว่าสนอก
อืม
ทางว่าท่านผู้ใดบุญหลายก็ได้หลายผู้ใดกระเพราหนักก็สิได้หลายสนอกว่า
เล่าว่า โอ้
เฉียดบ่เศร้าเราก็ได้
อืม
เอาเขียดมันเศร้าอยู่บ่
ผู้ใดบุญหลายให้ได้หลาย ได้หลายล้านเป็นร้อยล้านพอละผู้ใดบุญหลายท่านผู้ใดบุญน้อยก็ได้น้อยลงมาผู้ใดบ่มีบุญบ่ได้ซะเลยท่านว่าผู้ใดขี้สอตอแหล คดโกงบ่สัตย์บ่ซื่อ ขอให้มันจิบหายไว้วอดเบิดตระกูลระวังสิบาดเนี่ย
ตัวใดก่อตัวเพิ่นมาบอกไหมอันมาย้ำไหม
050
โอ้สามตัวเลยตัวนี้
กวนสิฝันได้ก่อนเราสิบ่มาบอกกัน685ตัวนี้มันบ่ออกเด้อ
050
มันออกเด้อขึ้นข้างแพ้05กับโดดใส่เล่าหุ่น116มาติดอยู่แพ้กระโดดข้ามเล่าแล้ว ย่างเด้อ050แต่บ่ทันโดดไปไสเด้อถามตัวเต็มๆเนี่ย
050นำบ้านโดดไปไส
บ่ทันโดดไปไสเลย
เอาฟังเอาเด้อครับพี่น้อง
เราบ่ได้ปล่อยเสียกเลยซั่นว่ามันบ่ไปไสดอก ปูผูกเสียกมันไว้อยู่ซั่นว่า มันก็เฮ็ดให้งงหลายแต่ปูว่าซั่นเอามาจังซี่ล่ะเครียดบ่เซาแล้วว่า
ผู้เขียดมันเศร้าอยู่เนาะ
เครียดบ่เซาเครียดแฮงหลาย
ปู่ฤาษีสามตา ย่ำ050
จ้ะ
สู้ซ่องสู้ซ่องสู้คน
เอาถ่ายคลิป
เดี๋ยว
ไว้เว้ากับ FC นะอวยพร FC นะ
เอาเด้อ FC ทั่วประเทศทั่วโลกอะไร เออ จังไดก็ได้ขอให้ร่ำให้รวยให้โชคให้หมาน เออจังไดก็ได้ให้มีอยู่มีกินผู้ติดหนี้ติดสินก็ให้วิดหนี้วิดสิน ทุกคนทุกคนละจังไดก็ได้ <coughs> คือทอดคือเก่าน่ะผู้ฮักก็ได้ ผู้สั่งก็ปล่อยเข้าไป <coughs> เท่านั้นละเด้อให้ร่ำให้รวยทุกคนทุกคนสาธุ
สาธุ